สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกวันหนึ่งนะครับ
พบกับคู่เอกนะครับ
วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ กับมวยการกุศลนะครับ
พยัคฆ์เหินครับ
วันนี้นะครับมาชมคู่เอกนะครับ
ทรงนี้ครับ
ระหว่างฟ้าคำรามกับพยัคฆ์เหินนะครับ
ฟ้าคำราม
ในรุ่นน้ำหนักสองโบกสเลนะครับ ใครจะเป็นผู้กำชัยชนะไปนะครับ ติดตามกันได้เลยนะครับผม
ฟ้าคำราม พยัคฆ์เหิน ขามครับขามมาขามมา เอาละครับตูบตูบครับปัด ฟ้าคำรามครับสีดำเจอกับพยัคฆ์เหินครับ ดูครับว่าวงไหนไผ่จะสู้ครับ ครับ ฟ้าคำราม พยัคฆ์เหินพยัคฆ์เหินแหงครับ พยัคฆ์เหินแหงนักแกครับ อืออือครับ พยัคฆ์เหินแปลงดีเนอะ พยัคฆ์เหินแปลงดีขนาดครับ ปืด ฟ้าคำรามครับว่าไดครับฟ้าคำรามว่าไดครับ ฟ้าคำราม ฟ้าคำราม ฟ้าคำรามว่าได ฟ้าคำรามจะแปลงเหรอ ไหลที่นี่ครับพยัคฆ์เหินพยัคฆ์เหินไหลเข้าเลยๆนะครับ อือตอกอืมจังหวะสองครับ ถอยออกมาครับ ถอยออกมาครับขามสองขามสอง พยัคฆ์เหินแหง พยัคฆ์เหินแหงแกครับ โอ้โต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 ครับ สุดก้อนนะครับเนาะ ไปลุย ฟ้าคำรามฟ้าคำรามเปิดฉากครับ เล่นเกมนอกครับ โอ้โหครับพยัคฆ์เหินต้นสาวเข้ามาแล้วครับ ไม่เหินสาวเข้ามาแล้วครับ ฟ้าคำรามถอยออกมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ครับ เลี้ยวกันขนาดครับ อ้าว เจออีกสักหน่อย ไป ไล่ครับไล่ครับฟ้าคำรามไล่ครับ ตีตืบครับโอ้ตัวพยัคฆ์เหินเอา เอาหัวไปให้เปิ้ลครับ ฟ้าคำรามตอกเข้าไปดังปึ๊กกำปึ๊ก ขามครับปวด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 มุดครับ ฟ้าคำรามมุดครับ ตูบโอ้โหแหงครับพยัคฆ์เหินแหง แหงนะแกครับ ฟ้าคำรามพยายามดิบแปงเข้าไปนะครับเนาะสาวเท้าเข้าไปครับ สาวเข้าไปครับพยายามที่จะงัดครับ พยายามที่จะงัดครับพยัคฆ์เหินถอดออกมาครับถอดมาสู้นอกต่อ โอ้ยเอ้ยเอ้ย ขาครับโอ้โหโถโถโถแหงครับ พยัคฆ์เหินแหงแกครับ ถอยออกมาครับโอ้โหฟ้าคำราม เหมือนจะนอกกับมาได้ในกับมาได้นะครับเนาะ เอาสู้ต่อ ข้ามแล้วปึ๊บงัด ปึ๊บ ครับฟ้าคำราม สู้ข้ามมาได้ครับ โอ้โต แหงแก่ครับพยัคฆ์เหินแหงแก่ครับดู ปึ๊ดขึ้นซ้ายปึ๊ดขึ้นขวาครับ ฟ้าคำราม ถอยออกมาครับ ฟ้าคำรามถอยออกมาหรือว่าไปครับ <laughs> มหูใจครับตอนนี้มหูจะอยู่หรือไปครับ ขามกับซูมได้ครับนอกจับนอกเล่าครับจับนอกเล่า จับนอกเล่าครับนอกสีท่าจะมีหวังครับ นอกสีท่าจะมีหวังครับ นอกสีท่าจะมีหวัง อู้ครับนอกมีหวังครับนอกมีหวัง ฟ้ากำลังมีหวังกับนอกครับขามมาค่อยสู้นะครับ นี่ยิบมินทำรอบหนึ่ง ไปแล้วครับอุ้ย ฟ้าคำรามฟ้าคำรามโดนหนีผมแล้ว โดนหนีผมแล้ว บ้ามาคืนเป็นอะไรมามาบ่มมีแหงเลยดู ฟ้าคำรามมีแหงหนีบแล้วครับ ตืด พยัคฆ์เหินว่าได้ครับ พยัคฆ์เหินว่าได้พยัคฆ์เหินว่าได้พยัคฆ์เหินโดนครับ ฟ้าคำรามหนีบคอเอาหนีบคอเอาครับ เออ หนีบโดนนำแล้ว โอ้ย ดึงครับพยัคฆ์เหินดึงครับโอ้ เอาละครับลุดแล้วครับพยัคฆ์เหิน โอ้เสียบ <laughs> นอกฝ่ายมาตันไอ้ฟ้าคำรามเลย ฟ้าคำรามโหดแก ฟ้าคำรามเข้าไปนะครับฟ้าคำรามเข้าไปครับ ฟ้าคำรามเข้าไปแล้ว ฟ้าคำรามเข้าไปครับนอกคำแล้วนอกแล้ว ข้ามได้นอกฮะตายนึกว่าแล้ว สลาดครับสลาดครับวงนอกมันตันเล่น เวทวงไหนมันตันตันวงนอกครับโอ้ โอ้โทษโทษโทษครับ กระเด็นกระดอนหมดนะครับเนาะ เอาลุดแล้วครับ ลุดแล้วครับ ลุดแล้ว ตายเด้อตายเด้อ ตายเด้อตายเด้อโอ้โถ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 ว่าไดครับไปก็บอกไปครับ <laughs> ถอดเสียบต่อโอ้เหมาะกับการเป็นกูเอครับสำหรับวันนี้ กูเอครับสำหรับวันนี้ตูบครับขามหนึ่งสู้บ่ได้เลยโอ้แบ่งดี พยัคฆ์เหินครับ พยัคฆ์เหินแปลงใส่มาแล้วดู แปลงใส่แล้วสาวก็ใส่แล้วนั่น ฟ้าคำรามถอยออกมาครับ ขามาได้ มาเล่นนอกการเล่นนอกโอ้โห พยัคฆ์เหินกันเข้าเสียบไหนครับ เสียบไหนแปลงแหมตั้งหักเอ้าฟ้าคำรามมาได้ ถอยถอย เอาได้ครับ วงไหนถึงมาได้นะวงไหนมาแหงครับโอ้ยขา ว้าครับ ครับวงเนาะเดี๋ยวกันเด้อ ฟ้าคำราม ฟ้าคำรามเบาขนาดครับโอ้เป็นอย่างมาเนี่ย สไลด์นี้แน่นจดเด้อ ไป ครับ มาแล้วครับฟ้าคำรามฟ้าคำรามพยายามเข้า เข้าไปเจาะนอกครับพ่อนอกน่าจะตันนะครับโอ้ยเบาได้เบาอ่ะ เอาไปต่อ พยัคฆ์เหิน พยัคฆ์เหินมาได้พยัคฆ์เหินมาได้พยัคฆ์เหินเดินเข้าเหมือนเดิมครับดูนอกโอ้โหปุ้งออกมาครับ ปุ้งช้าออกมาครับ ปุ้งช้าออกมา พยัคฆ์เหิน พยัคฆ์เหินเอาแล้ว ฟ้าคำรามจะโดนนั่นนั่น ถอดออกมาถอดออกมาอย่าไปเสียบอย่าไปเสียบนอกนอกนอกเท่านั้นนอกเท่านั้นฟ้าคำรามนอกเท่านั้นนอกเท่านั้น นอกเท่านั้นนี่แหละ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 เออนั่นแหละ เอ้ย นอกเท่านั้นนอกเท่านั้นดีทัน โอ้โหครับแก้มใหญ่ครับพยัคฆ์เหินแก้มใหญ่ครับโอ้ยโดนเทียมแล้ว บ้าครับ นอกกระโดนไหนกระโดนครับ โอ้ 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 มันกะชี้ตุ่มตุ่มจุหมาปลายเหรอ เฮ้ยบ่เคย ไปแล้วครับ ยอกต่อครับ ฟ้าคำรามฟ้าคำรามไล่ ไล่บี้ขามแล้วตายฟ้าคำราม ดู ฟ้าคำราม แหงสู้ไปได้นะครับ ความเร็วกับสู้มันได้ โอ้ยดอกขาม พยายามที่จะแปลงครับแปลงสู้นะครับ ผ่านไปสี่ขามแล้วนะครับ ถอยออกมาครับจะโพสแปดขามกันนี่จะโพสแปดขามกันนี่จะมีรีแมทอยู่นะกูนี่นะ ถ้าแปดขามนี่มีรีแมทอยู่เด้อ ฟ้าคำรามฟ้าคำราม ขามโอ้ยเขา จัดแปลงจัดเดี้ยแต่มีแฮงบ่เคย ตูบ แปลงดีครับแปลงดีครับฟ้าคำรามแปลงดีครับ อู้ตูบตูบปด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  ตูบ ขาครับ ตูบครับเอาขาแน่นๆอ๋อ มันต้องมีสักมันต้องมีสักทันหนึ่งแหละอ่ะ ขามนี่นะโอ้ยครับเจาะขา ตูบครับแต่แปลงดีครับฟ้าคำรามแปลงดีครับ อืด สู้แหงมาได้เนาะ สู้แหงพยัคฆ์เหินมาได้นะครับพยัคฆ์เหินแหงครับ แต่ฟ้าคำรามก็พยายามดีจะบิดเข้าสู่ทางของตัวเก่านะครับ นี่ครับบิดเข้าไปแล้วนะครับ ดันเข้าไปครับแต่ แต่พยัคฆ์เหินก็ถอยออกมานะครับอ่ะขามขามห้าครับ จดจดจ้องจ้องครับ โอ้ขามผมนะครับขามหกครับ ตู้ ขามหกครับ โอ้ถูกถูกถูกครับ ไอคิวพอๆกันนะครับเนาะ ไอคิวพอๆกันเลยนะครับ ตอนนี้พยัคฆ์เหินกับแปงเขาใส่แล้ว นี่ถอยตามระบบครับถอยตามระบบครับบาสู้นะครับ แบกกึ่งครับกึ่งสู้นะครับเนาะ หรือว่าลวดครับลวดเลยเหรอ ลวดเลยเหรอ บาลวดครับ ครับ ธรรมดานะครับอ้าวครับ ขามหกผ่านไปนะครับเนาะ นอกครับมีซิดครับ มีซิดครับนี่ สู้ในทางของตีพีแกรนัทนะครับเนาะ ฟ้าคำรามครับ ฟ้าคำรามฟ้าคำราม ใส่เต็มคอเลยครับนี่ ลุดครับ ลุดครับกำนี่ ลุดครับกำนี่ ลุดครับลุดครับนี่ได้หำแล้ว ได้หำแล้ว ตูบครับ ฉลาดครับฉลาดตอนนี้ฉลาดเลยครับ ตูบครับ ตูบครับพยัคฆ์เหินโดนเต็มคอครับครับนี่สู้เร็วมาได้นะครับ สู้เร็วมาได้นะครับ เจฟ้าคำราม ตูบครับ ครับเจ็บเด้อครับนี่ พยัคฆ์เหินบาดตันนะครับ ตูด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  ไปเฮลก้า ตุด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  หลุดแล้วครับ หลุดแล้วครับปางงางปางเงื้อปางงางปางเงื้อเอาไงล่ะ โอ้โถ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 บอกไปครับ บอกไปแต่ สึงไปเลยครับ เอา ใส่กันต่อ ตูบเอาขามเจ็ด โอ้ครับแหงก็ดึงมาสู้มาได้นะครับเนาะ แหงก็ดึงสู้มาได้นะครับ ต้องยอมครับต้องยอมว่าสู้มาได้ครับ ฟ้าคำรามสู้มาได้นะครับเนาะ ฟ้าคำรามครับฟ้าคำราม โอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโดนหนีไปกี้นะครับ ขากลางไปเลยนะครับ ฟ้าคำรามหนีคอกี้นะครับ เสียไปแล้วครับ แต่ไม่ไปนะครับ เรายังอยู่นะครับ ก็งัดขึ้นครับ บอกไปครับอ่ะ โด แล้วครับโจโจ้จงโจงไงล่ะ เดินเข้าหายครับเนาะโอ้ครับยอดนักสู้ครับโดนหนีผมแล้วโอ้ยครับ โดนบ่อยๆมาดีนะครับ ตอนนี้ข้ามเจ็ดแล้วครับเนาะ เดี๋ยวข้ามแปดเท่ากันอ่ะ เอาออกเลยนะครับเนาะถือว่าสู้กันได้สมศักดิ์ศรีขนาดนะครับ ปูแดงเหลือห้าขานะครับตอนนี้นะ โดนนี้มะ โอ้ เต็มครับ พยายามที่จะบิดออกครับ ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ ออกหรือบ่ออกครับออกยังไม่ออกครับข้าหำน้อย ถอยครับถอยครับ ถอยแล้วตันก็โดนแล้วโอ้ครับ โอ้ ลุดครับตอนนี้ลุดแล้ว ลุดแล้วลวดเลยก็ บอกไปนะครับ ไปนะครับ เอา ปีกมา ซุป แตง แตง โดนแล้วโดนมันฉลาดครับฟ้าคำรามมันฉลาดครับ มันมาเข้าขามเลยนะมันหัวมัน มันได้ตั้งนอกแล้วมันมาเอาอย่างเลยอะตอนนี้นะ โอ้น้องมาตันเด้อน้องมาตันเด้อ น้องมาตันเด้อ พยัคฆ์เหินครับ กูเอกคนนี้ปัดครับ สุดมันแต่แต่ครับ โอ้ยครับเหลือซ้ำเหลือห้าขาครับกับโดนบีบครับ ถอยโอ้ครับโดนทำแล้วครับ ยังมาไปนะครับ <coughs> หาจุดจบมาได้นะครับสำหรับกูนี่นะครับ ไปกันต่อครับ ยืดเยื้อครับเป็นเกมที่ยืดเยื้อครับ เอาครับ ข้ามครับปอดข้ามแปด ออกออกข้ามนี่ยกนะครับเนาะ ออกข้ามนี่ยกกันเลยนะครับ โอ้ออกแล้วนะครับเนาะมันกัดลวกครับ ไอ้ฟ้าคำรามไอ้สีดำนะมันหัวดำมันสู้ไหนมาได้มันกิ้งออกเลยเนี่ยพอมันทรายนอกแล้วนี่นี่ เนี่ยมันชอบนอกครับโอ้โหครับเจียวก่อนนะครับเนาะถือว่าเสมอนะครับกูนี่